จอมมารใกล้ตายกำลังรอเสียบ เลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสอง
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
อยู่สร้างหลงได้ฟิกฝ่ามือของตัวเองก่อนที่จะทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลัง โอ้ท่านจอมมารนี่มันคือเคล็ดสุดยอดวิชาอันยิ่งใหญ่ เทคนิคดาบกุยหยวนดาบไร้ร่องรอยไม่เพียงแต่อยู่สร้างหลงจะทิ้งภาพติดตาเอาไว้ตรงจุดนั้นแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือแม้กระทั่งร่างโกกุตรกายของเขาก็ยังกระพริบพร้อมกับสร้างภาพติดตาไว้อีกด้วย วิชาดาบไร้ร่องรอยเป็นวิชาที่ถูกใช้งานตามชื่อของมันมันเป็นวิชาที่ทำให้ผู้ใช้ไม่ทิ้งร่องรอยของดาบเอาไว้ในตอนที่เคลื่อนที่เอาไว้นั่นเองในตอนนี้ไม่มีใครเห็นดาบของยูซ่างหลงเคลื่อนไหวอีกต่อไปด้วยตาเปล่าอีกแล้วดาบของยูซ่างหลงเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นไปอีก ยูซ่างหลงได้ศึกษาเคล็ดวิชาดาบนี้มาสักพักแล้วและในตอนนั้นเองคลื่นดาบพลังงานนับหมื่นก็ได้มาบรรจบกันก่อนที่จะพุ่งตรงไปหาศัตรูเพียงหนึ่งเดียวของเขา แต่ว่าทันใดนั้นเองอยู่เจิ้งไห่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็ใช้พลังร่างโลกุตรกายขึ้นมาทันที สุดยอดพลังผนึกสวงสวรรค์แห่งความมืด ดูเหมือนว่าอยู่เจิ้งไห่จะคาดหวังกับการโจมตีในครั้งนี้ของอยู่สร้างหลงดาบพลังงานทั้งหมดของอยู่เจิ้งไห่ได้มาบรรจบกันโดยที่มีกระบี่ดินโลหิตเป็นจุดศูนย์กลาง ในตอนนี้ตัวเขาได้เปลี่ยนสุดยอดอาวุธคู่ใจให้กลายเป็นโล่ป้องกันอันทรงพลังแล้ว เมื่อพลังของทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกันในตอนนั้นเองก็เกิดขึ้นพลังกระเพื่อมไปตามแนวนอนที่กว้างใหญ่ พลังที่เกิดจากการปะทะกันได้กระเพื่อมไปไกลกว่าหลายพันเมตรต้นไม้ที่อยู่บนพื้นดินต่างก็ได้รับผลกระทบจากระลอกคลื่นถ้าหากมองจากด้านบนจะเห็นว่าภูมิทัศน์ของที่แห่งนี้ได้แปรเปลี่ยนไป ที่พื้นดินในรัศมีโดยรอบตอนนี้ต่างก็เต็มไปด้วยหลุมจำนวนนับไม่ถ้วน ในช่วงเวลาที่เกิดการปะทะครั้งใหญ่พลังร่างโลกุตรกายของทั้งสองก็ได้หายไปเช่นเดียวกัน อยู่จ้างไห่ได้ถอยกลับไปส่วนอยู่สร้างหลงเองก็ถอยกลับไปเช่นกัน พวกเขาลอยอยู่บนอากาศก่อนที่จะจ้องมองกันและกันจากระยะไกล อยู่เจิ้งไห่ได้เอามือของเขาจับที่กระบี่ดินโลหิตเอาไว้แน่นที่แขนของเขาในตอนนี้เต็มไปด้วยเส้นเลือดนับไม่ถ้วนมันกำลังปูดขึ้นมาอย่างเดือดดาล ที่นิ้วก้อยของอยู่สร้างหลงเองก็สั่นเล็กน้อยตัวของเขาที่สัมผัสได้ถึงความสั่นนั่นจึงรีบหยุดมันอย่างรวดเร็ว ศิษย์น้อง เจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มากจริงๆ ท่านพูดเกินไปแล้วศิษย์พี่ใหญ่ ท่านเองก็ทำได้ไม่เลวเหมือนกันนี่ ศิษย์น้องรอง เจ้าเป็นคนแรกที่ทำให้ข้าปลดปล่อยพลังที่มีทั้งหมดเพื่อการต่อสู้ได้ ข้าหวังว่าจะทำให้ท่านพึงพอใจได้นะศิษย์พี่ใหญ่ โว้วอยู่เจิ้งไห่ได้กางมือของตัวเองออกมาในตอนนั้นเองกระบี่นิลโลหิตก็หมุนอยู่บนอากาศ และในขณะเดียวกันพลังร่างโลกุตรกายของเขาก็ปรากฏออกมาอีกครั้ง อยู่สร้างหลงเองก็ไม่ยอมที่จะถูกทิ้งไว้เพื่อเป็นฝ่ายไล่ตามตัวเขาได้ใช้พลังร่างโลกุตรกายออกมาด้วย การไหลเวียนของพลังลมปราณอันมหาศาลที่อยู่บนท้องฟ้ากำลังแปรปรวนพลังอันมหาศาลได้หมุนเวียนจนราวกับพายุคลั่ง ใครกันที่จะเป็นผู้คว้าชัยในศึกครั้งนี้ไปได้ เจ้าซืออูหยาล่ะ ในตอนนี้เจ้านั่นอยู่ที่ไหนกัน ถึงแม้ว่าข้าจะมองไม่เห็นซืออูหยาแต่ถึงแบบนั้น ข้าก็มั่นใจว่าก่อนหน้านี้ซืออูหยาได้มาที่นี่กับหยูซ่างหลงแน่ๆเจ้าซืออูหยาจะต้องดูการต่อสู้อยู่ที่ไหนสักแห่ง ในตอนนี้ข้านั้นมีการ์ดของผนึกกักขังชมมาอยู่ทั้งหมดสามใบด้วยกัน ทุกอย่างที่มีในตอนนี้พร้อมแล้วสิ่งที่ข้าต้องการมีเพียงแค่เวลาเท่านั้น หลังจากนั้นเวลาก็ได้ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่ง เวลาคูลดาวน์ที่ยังเหลืออยู่ในตอนนี้มันเหลือเวลากว่าห้าชั่วโมงแล้ว ท่านผู้อาวุโสขอรับ ดูเหมือนว่าข้าน้อยจะได้เปิดหูเปิดตาครั้งใหญ่แล้วขอรับท่านผู้อาวุโส ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง ถึงแม้ว่าพลังของทั้งคู่จะทัดเทียมกันก็ตามแต่ในการต่อสู้ตัวต่อตัวเช่นนี้ ปัจจัยที่สามารถกำหนดผู้แพ้ชนะได้ก็คือความมุ่งมั่นและประสบการณ์ในการต่อสู้ ถ้าหากตัดสินจากทั้งสองอย่างที่ว่าแล้วความเป็นไปได้ที่หยูเจิ้งเหยจะเป็นผู้ชนะจึงเป็นไปได้สูง แต่ถึงแบบนั้นในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาหยูเจิ้งเหยก็เสียเวลาไปนานกับการรวบรวมเหล่าสาวกบางทีหยูซ่างหลงอาจจะใช้ช่วงเวลาที่ว่านั้นเติบโตจนก้าวผ่านผู้เป็นศิษย์พี่ไปแล้วก็เป็นได้ แม้ว่าหยูเจิ้งเหยผู้เป็นศิษย์พี่ยังดูเหมือนว่าจะได้เปรียบแต่ถึงแบบนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ยากที่จะบอกว่าเขาสามารถเอาชนะหยูซ่างหลงได้อยู่ดี มันยากที่จะสามารถบอกผลลัพธ์ออกมาได้แต่ในแง่ของความเข้มข้นในการต่อสู้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้การต่อสู้จะไม่ได้ดูเข้มข้นเหมือนกับช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมา ตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนก็น่าจะเหนื่อยกันมากแล้ว การต่อสู้ครั้งนี้ก็เหมือนกับการวิ่งแข่ง ยิ่งวิ่งนานเท่าไรทั้งสองคนก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้น พวกเราไปดูกันเถอะ ขอรับ ตัวข้าเองก็ต้องการชมการต่อสู้ในระยะใกล้ด้วยเช่นกันแต่น่าเสียดายที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวข้านั้นมีความกล้าที่ไม่เพียงพอ ตอนนี้การต่อสู้ไม่ได้เข้มข้นสักเท่าไหร่มันยากที่จะสังเกตเห็นการต่อสู้ในระยะไกลได้ อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าพวกเราเข้าไปใกล้เกินไปก็อาจจะเป็นที่สังเกตของสี่สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของนิกายอยู่หมิงได้แต่ว่าในตอนนี้พวกเรานั้นมีพลังของท่านผู้อาวุโสคอยหนุนหลังอยู่ในตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว กรุณาขึ้นเรือเหาะได้เลยขอรับท่านผู้อาวุโส หลีกไปหลีกไป เตรียมตัวออกเดินทางในเมื่อมีท่านผู้อาวุโสขึ้นเรือเหาะของพวกเราแบบนี้เดี๋ยวข้าจะเป็นคนควบคุมเรือเหาะลำนี้เองขอรับ ท่านผู้อาวุโสการเดินทางด้วยเรือเหาะลำนี้อาจจะช้าไปสักนิดแต่โปรดอย่าคิดมากไปเลยนะขอรับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้อาวุโสต้องการเดี๋ยวข้าจะพยายามเร่งความเร็วให้มากกว่านี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้น เอ๊ะ ทำไมกันล่ะขอรับ ทำไมไอ้เจ้าหมอนี่มันถึงได้คิดสงสัยอะไรให้มากความด้วย ช่างน่าลำบากใจและน่ารำคาญซะจริงๆต้วนซิงเจ้ารู้ได้อย่างไรกันว่าการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองคนจะเกิดขึ้นที่ยอดเขาเมฆากระจ่าง ในตอนนั้นในช่วงที่ข้ากำลังเผชิญหน้ากับปัญหามากมายที่ยอดเขาพิงตู ข้าก็ได้รับข้อมูลสำคัญนี้มาขอรับ นี่นี่นี่พวกเจ้าได้ยินหรือเปล่าลูกศิษย์คนแรกกับลูกศิษย์คนที่สองของศาลาจินติงซานพวกเขากำลังจะต่อสู้กันล่ะ ถ้าหากเจ้าสามารถหาข้อมูลเรื่องนี้ได้ ใครๆก็ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เหมือนกัน ท่านผู้อาวุโส ท่านกำลังจะบอกว่ามีใครคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงแค่การคาดเดาแต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังมีความเป็นไปได้สูงมาก ท่านผู้อาวุโส ข้าคิดว่าท่านผู้อาวุโสคิดถูกต้องแล้วล่ะตัวข้านั้นรีบร้อนเกินไปจนทำให้พวกหนูสกปรกพวกนั้นรู้ตัว โอ้โห ร่องรอยขนาดใหญ่ที่เกิดจากการโจมตีด้วยดาบพลังงานตอนนี้มันยังหลงเหลืออยู่ มันเป็นร่องรอยที่ดูใหญ่โตจนไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนสถานที่แห่งนี้ดูเละเทะไม่เป็นธรรมชาติอีกต่อไป ป่าเมฆากระจ่างอยู่ที่ด้านหน้าของพวกเราแล้วขอรับ ท่านผู้อาวุโสดูจากท่าทางของพวกเขาทั้งสองคนพวกเขาคงจะใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วล่ะขอรับ ใจเย็นไว้ ไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อน